เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเด้อครับพี่น้องนะครับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเบิง ควายงามครับพี่น้องนะครับเปิดราคาควายนาคอกนะครับ ให้พี่ให้น้องเฮาผู้กำลังอยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับได้ มาฟังราคาเดี๋ยวก็มาเบิงควายงามๆนะครับของคุณพ่อเพิ่นนะครับมื้อนี้มา ไกลฮอดอำเภอเกษตรวิสัยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อำเภอเกษตรวิสัยนะครับคอกใดนะครับอยู่บ้านใดตำบลใดเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดนำเจ้าของคอกก่อนนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวจังหน่อยนะพ่อ
พ่อบุดีบ้านพ้นท่อนครับ
พ่อบุตรดีบ้านพ้นท่อน
ตำบลดงคังน้อย
ตำบล
ดงคังน้อย
ดงข้างน้อย
อำเภอเกษตรวิสัย
อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัด
จังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องนะครับวันนี้เลี้ยงควายอยู่จากตัวเนาะคุณพ่อ
มี3ตัวครับ
3 ตัวครับพี่น้องวันนี้มีแต่พันธุกรรมดีๆให้พี่น้องเฮาได้
โอ้ พันธุกรรมดีๆหายากคู่มือนี่
มาฟังราคาหายากนะพ่อนะช่วงนี้เนาะ
โอ้ยพันธุกรรมดีๆ เนี่ย
นะครับก็ถือว่ากระแสควายบ้านเฮาถือว่าเป็นกระแสที่กำลัง
พันธุกรรมทั่วไปก็หาง่ายอยู่ดอก ไม่ยาก
มาแรงอยู่นะครับช่วงนี้นะครับ เอาไปเบิ้งตัวที่แรกของคุณพ่อคุณสักวันนะครับ
เอา ครับ
เอาตัวที่แรกนั่นซื้อน้องหยังก่อนครับพ่อนี่ น้องหยังก่อนแม่
น้องก็ โอ้น้องดาวน้องดาว
น้องดาวนะครับลูกพ่อได้ก่อนครับ
ของ ลูกของดาวเหนือครับ
ลูกของพ่อดาวเหนือ
ครับ
นะครับอายุจะขวบแล้วเนาะครับพ่อ
อายุได้ปี5 เดือน
ปี5 เดือนนะครับอันนี้ดาวเหนือนะครับผม
เศษ นะ ดาวเหนือ
สุดยอดพ่อพันธุ์ควายไทยนะครับควายงามเมืองสองแควครับเจ้าดาวเหนือ นะครับ
สายเขมิ้น
เป็นพ่อของเพิ่นนะครับใบ ผสมใบหลอดมีครบนะครับเอาเป็นลูกหลอดนะครับผมลูกดาวเหนือ นะครับส่วนสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่พ่อ
133ครับ
133ครับพี่น้องนะครับลูกสาวดาวเหนือนะครับ
เก่งสูงไปหนาตัวนี้
ส่วนสูง
น่ากดไกล
133นะครับตัวนี้เด่นมองไหนพ่อในมุมมองพ่อ
เด่น ตาแต้มเจียมจ้ำครบมัด
เอาครบนะพ่อเนาะนะครับ
<laughs> อ่องข้อดี
อ่องข้อดีนะครับเบิ้งหนาเบิ้ง
เล็บดียืนงาม
ยืนงามเบิ้งถ่ายจังน้อยนะครับ
บรรทัดหลังท้ายดีหางลามโอ้
นะครับ
สวย
น่าจะสูงไปหนาเนาะพ่อเนาะเบิ้งตอนโครงสร้างเราตัวนี้น่าจะ
สูงไปหนาตัวนี้อนาคต สุดยอดแล้ว
ขึ้นเต็มสาวลูก2ลูก 3กับผมว่า
แมน 104 104อึ๊บขึ้นเลยล่ะ
140บวกนี่ถือว่าสบายสบายเลยเนาะ
แมน ไปสบายเลยครับ
ผมว่าได้ขึ้นไปหาแตะ145แน่นอนแหละครับพี่น้องปกติควายกันเต็มสาวก็เต็มอีดีก็อยู่ลูก2ลูก3พุ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นลูก3ครับ
เอานะครับเปิดร้านมาได้พ่อแบบที่นี่ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้บ่แพงนะครับ13
เปิดไว้130,000เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับ 130,000เด้อครับพี่น้องนะครับ130,000นะครับ
ต่อรองกัน ได้เนี่ย
เอานะครับสำหรับ น้องดาวนะครับลูกพ่อดาวเหนือ
อนาคตไกลขวัญดี
นะครับควายสาวอายุเท่าไรก็พ่อ
ขวัญงาม อายุปี5 เดือน
ปี5 เดือนนะครับเอา
ครับเป็น 17 เดือนเนาะ
นะครับขวัญก็ดีบ่ต้องพอเนาะขวัญข่างขวัญยังมีครบนะครับอัตลักษณ์ควายบ้านเฮานะครับเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปของคุณพ่อ
ควันดีครับหาบเงินหาบค่ำ ครบ
นะครับเพชรอุดรเด้อครับพี่น้อง
โอ้หายาก
นะครับสายเพชรอุดรบอกว่า
สายเพชรอุดรแท้เลยนะครับ
สายเพชรอุดรแท้พ่อเพิ่นว่านะครับไผมักอ้างลึกนะครับตัวนี้
ของจริงเลยล่ะ
มาเต็มนะครับ แม่ยังก่อนครับแม่นี่ตัวนี้
ตัวนี้แม่กำไร
แม่กำไลนะครับผม เอาเป็นควายแม่สาวหรือว่าให้ลูกมาแล้ว
แม่กำไร แม่สาวครับแม่สาว
แม่สาวนะ
ท้องสาวกับเก่าเจริญครับ
ท้องสาวก็พอเก่าเจริญเนาะพ่อเนาะ
ครับเด็ดๆเลยตัวนี้กันๆเลยล่ะ
เอาท้องสาวก็พอเก่าเจริญนะครับ
อ้างไง
เอานี่นะครับ
บรรทัดหลังนี่
เจ้าเก่าเจริญครับพี่น้องตัวนี้ละพี่น้องนะครับ
เทน้ำใส่นี่บ่เหียเลยน้ำ
เก้าเจริญนี่พอพันตัวนี้เลยครับ บิ๊กไอฟาร์มควายไทย มือผสมวันที่6 กรกฎาคม 64ครับพี่น้องนะครับเก่าเจริญ
อีก2 มื้อก็เต็ม5 เดือน
อีก2 มือที่เต็ม5 เดือนนะครับในท้องประกันท้องเนาะพ่อตัวนี้
ครับ 5 เดือน ครับประกันท้อง
ประกันท้องได้ครับพี่น้อง
เศร้าแล้วเศร้าอีกก็ได้ว่าเป็นหยัง
เอาเศร้าแล้วเศร้าอีกก็ได้พ่อเพิ่นว่านะครับอันตาเศร้าอีกก็ได้นะครับผม
แม่นเอาให้ นั่นเลย เพิ่นว่ามั่นใจ
เอา ตัวนี้พ่อมักมองไหนเอาสำหรับตัวพ่อเองแม่นี่
โอ้ย มักหนึ่งอ่างแล้วก็ความยาว
นะครับอ่างลึกนะครับคำว่าอ่างลึกหมายความว่าลำตัวลึกหนานะครับผมท้ายใหญ่นะครับ
บรรทัดหลัง หาง หางเงาหางดีบรรทัดหลังดี
เงาหางดีนะครับ
ครับ
เอาหลายไปได้พอราคาเปิดควายทองแม่นี่
18,500ครับ
185,000ทองสาวนะครับกับพอเก่าเจริญแม่นี่เป็นสายเพชรอุดร
ครับ ถือว่า หายากแล้ว ครับ
นะครับส่วนสูงร้อยเท่าไรพ่อ
136เอาเป็น35บวก
135บวกนะครับ35บวกครับตัวนี้
ครับ
นะครับ มาเบิ่งตัวจริงสักกว้างก็ได้นะครับพี่น้องแล้วว่าขั้นบ่แน่ใจมาเศร้าอีกรอบนึงก็ได้นะครับบ่ได้ว่ากัน
บ่ได้ว่ากัน
นะเพื่อความสบายใจนะคุณพ่อเพิ่นเอาความชัดเจนไว้
เบิ่งบรรทัดหลังแล้วก็สุด
สำหรับผู้อยากได้ควายทองไปเลี้ยงนะครับผม
ตระกูลยังซีนี่หานั่นแล้วคนคู่มือนี่
นะครับ เส้นหลังดีครับพี่น้องนะครับ
ครับ
เบิ่งครับ
ว่าสายเพชรเดียวดอน คักๆแล้วผมอยาก
เนาะ หายากกันนะพ่อเนาะ
หายาก
นี่หายากแล้วนะครับ
นี่แต่สายว่าเต็มมันได้ก็ยังบ่นอยู่
หนาลึกนะครับอันนี้
ลูกมันคนละสิครับ
เอา 180,000เนาะพ่อเนาะ
ครับ185,000
185,000นะครับใครอยากได้เบอร์แล้วขึ้นให้ครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรที่อยู่นะครับเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวเบิ่งตัวที่3ของคุณพ่อเพิ่นนะครับตัวที่3สำหรับผู้มักควายเผือกนะครับแม่ที่ 3นี่สวยแน่นอนครับเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นจูงมาให้เบิ่งนะครับ
ไปกินนองเลยละ ครับ
เอาแม่ที่3นี่ซื้อแม่ยังก็ครับนี่
แม่เผือก
แม่เผือกเนาะแม่เผือก
ครับ
อันนี้เป็นควายสาวหรือควายมีลูกควายเคยมีลูกมาแล้ว
เป็นควายลูกสองที่ไปครับสองที่ไป
น่าจะลูกที่2ในท้องเนาะ
ครับ
นะครับตอนนี้เพิ่นติดท้องไปพ่อ
ติดท้องแล้วครับสิเข้าไอ้5 เดือนกว่า5 เดือนกว่าจะเข้า6 เดือนละ
5 เดือนกว่าจะเข้า6 เดือนนะครับ
ครับ
เอาท้องก็พอได้ก็ครับ
ท้องกับมังกรขาว
มังกรขาวนะครับผมนี่เด้อครับพี่น้องนะครับมังกรขาวนะครับเป็นของหมอปักฟาร์มควายไทย
สุดๆเลยล่ะครับตัวนี้
แชมป์กระบือแห่งชาติปี2561นะครับ
หายากดอก
นี่นะครับ
เผือก
ผสมวันที่
มีตาดังแน่นี่
15 มิถุนายน 2564เด้อพี่น้องนะครับแม่เผือก นะครับแม่เผือกมังกรขาวนะครับพ่อพันธุ์
มังกรขาว
5 เดือนแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น5 เดือนกว่า
5เดือนแล้วนะครับตัวนี้ก็ประกันท้องตรวจท้องให้นะครับเศร้าได้เรียบร้อย
เพราะว่าไล่เบิ่งแล้ว 5 เดือน 5 เดือนครึ่ง
นะครับส่วนสูงเท่าไหร่ก็พ่อบัดนี้
ส่วนสูง37 137
137ครับพี่น้องนะครับ137นะครับ
ลูกเก่งตัวนี้
แม่เผือกไข่ลูกดีเนาะพ่อเนาะ
ให้ลูกดี
เอาแม่เผือกครับพี่น้องหลายไปในพ่อบัดนี้ราคาเปิดไว้
เปิดท่อกันกับตัวนั้นละ
180,000เนาะพ่อเนาะ
18,500
185,000 นะครับราคาห้องยังต่อรองได้สำหรับผู้อยากได้ควายทองไปนะครับใบหลอดเอกสาร
ครับ ก็เด็ดๆเลยตัวนี้
ของคุณพ่อเพิ่นให้ครบนะครับผม นะครับเพื่อความชัดเจน
เผือกสั่งเนี่ยอ่อนซ้อนบ้านี่
เอาตัวนี้ก็อัตลักษณ์ได้เบิดเนาะพ่อเนาะ
ได้
ควายเผือกพวก
ตกขั้นซ้อนดีเขา
ขวัญ
แก้วเขายังดีเล็บ
เขา
ออกแก้วดี
ออกแก้วดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับ เขาแก้วเบิ้งจังไดครับพ่อ
นี่
อ๋อเนี่ยครับพี่น้อง
ออก เราก็ขวนก็ดีนี่
ขวัญ
ขวนไอ้คัดมาลา
ทัดมาลา
เพื่อเถ่าเนี่ยมาลานี่ทั้งสองข้าง
นะครับเบิ้ง ทั้งสองข้างเนาะแล้วก็เบิ้งอะไรอีกครับพ่อขวัญที่หลักๆที่เบิ้งกัน
เนี่ย หาบเงินหาบคำ
อ๋อหาบเงินหาบค่ำนี่บางนี่ป่ะพ่อ
นี่ ครับ
นะครับนี่ครับ
แม่
เงินหาบค่ำ
นี่ก็ นี่ใช่เพิ่นเบิ่งเนี่ย
อ๋อนี่ป่ะครับ
<laughs> นี่คัดมาลา
นี่ครับ ทัดมาล่านี่ครับ
นี่คัดมาลา
มีทั้งสองฝั่งเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เอาครับพี่น้องนะครับ
คนดีคนเจ๊ก
185,000เอาบัดนี้พี่น้องเขาอยากหูเบอร์โทรแล้วนะครับกระดาษดินสอไปเด้อพี่น้องนะครับมักตัวใดครับพี่น้อง3ตัวนะครับของดีๆของคุณพ่อเพิ่น ติดต่อได้กับพ่อบัดนี้เบอร์โทร
062
062
526
526
1886
1886นะครับมาเบิ่งตัวจริงได้บ้าน
ครับ บ้านโพนทอน
พ้นท่อนตำบ
ครับตำบลดงคลั่งน้อย
ลดงข้างน้อยนะอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องนะครับมาหอดมาถึงก็โทรหาคุณพ่อเพิ่นมาเบิ่งสักก่อนก็ได้
อำเภอเกษตรวิสัย ครับ
นะครับเอาควายดีมี
เน้นตัวจริงแห่งดี
เอกสารครบนะครับผมมักแม่สาวหรือแม่ท้อง2ตัวก็ลองสอบถามคุณพ่อมาเบิ่งนะครับคุณแม่จูงยืนเทียบกันให้เบิ่งเลยพี่น้องเพื่อ
ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งสองกิม
โอ้ครับผม
ส่งลูกครับ เมืองใด
ครับพี่น้อง นะครับ เบิ่งครับให้เทียบกันครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ นี่ครับ เอายิ้มงามๆเนี่ย <laughs> นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ให้พี่น้องเบิ่งงามๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องถือใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมบ่าวว่าที่พาพี่พาน้องมาไกลนะครับมื้อนี้ก็ฝากติดตาม ขอขอบคุณพ่อเพิ่นพร้อมนะครับมักน้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็จังมาติดต่อเบิ่งเบอร์โทรที่อยู่ก็ตามที่แจ้งให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับผมคุณแม่หลายๆนะครับผม
ครับครับครับ
นะครับคน มักเลี้ยงควายนะครับผมมีของดีเพิ่นก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ